สิบเก้า ตั้งคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ การป้องกันและปราบปรามการทุจริต ประพฤติมิชอบและการเสริมสร้างธรรมาภิบาล เชิญท่านประธานคณะกรรมาธิการเสนอจำนวนและรายชื่อกรรมาธิการครับ
สิบเก้า คณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ การป้องกันและปราบปราม การทุจริตประพฤติมิชอบและการเสริมสร้างธรรมาภิบาล จำนวน สิบแปด ท่าน หนึ่ง นายกฤษณุเหลืองพิบูลกิจ สอง พันตำรวจเอกกอบอัจนากิติ สาม นายขจรศักดิ์ศรีวิราช สี่ พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชร ห้า นายชาญวิทย์บรรจงการ หก พันเอกหญิงธนัสกรบุราคม เจ็ด นายนพดลอินนา แปด นางสาวมณีรัตน์เขมวงศ์ เก้า นายมังกรศรีเจริญกุล สิบ นางวัสมนคุณแสน สิบเอ็ด นางวลีลักษณ์พัชระเมธาพัฒน์ สิบสอง นางวาสนายศสอน สิบสาม นายเสกจุนเกษร สิบสี่ นายสาพันธ์รุ่งโรจนพนิษฐ์ สิบห้า นายสิทธิกรธงยศ สิบหก พลโทสุกิจทั่งทอง สิบเจ็ด นายสุทนกล้าการขาย และ สิบแปด พลตำรวจตรีสุนทรขวัญเพชร